มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่
เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันนะคะ
สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถมีขนาด สองจุดสอง ตัน หลายคนคงสงสัยว่ารถกระบะแค่นี้ทำไมหนัก สอง ตันกว่า แต่อย่าลืมว่าคันนี้เป็นรถขับสี่นะครับ
ต่อ
ในปี สองพันสี่ เจนที่สอง อาร์ เอฟ ในปี สองพันสิบสาม และเจนที่สาม ที เอฟ เอส หรือ เอ็ม พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แต่เวลาโฆษณาในบ้านเราเขาให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พี เอส นะครับ แรงบิด หนึ่งร้อย บิด เอาใหม่ ใส่ที่ใส่ที่ใส่ที่บิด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 เกียร์มันอัตโนมัติหกสี่นี่แหละตรงนี้ ครับ ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรงครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น multi-link five link ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อพ่วงด้วย ต่อเลยนะ
เออ
อืม
หนึ่งนะ
หายใจแป๊บนึง
ครับ
ครับ
ครับ เอ บี เอส
พ่วงด้วย
B อ่าโอเคอู้นักแต่ก็ ครับ บี เอ อี บี ดี พี เอส ซี พี เอส ซี เอาปิดแค่เอาใหม่ ครับ ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงาน สองสองห้า ถึง สองหกห้า ครับ สำหรับยางติดรถมาที่มีขนาด ยี่สิบ โดยส่วนตัวผมมองว่าเวลาที่เราใช้งานในต่างจังหวัด มันเกินตัวไปนิดนึงครับ เพราะถ้าเกิดยางระเบิดหรือมีปัญหาเกี่ยวกับยาง มันจะหายางเปลี่ยนได้ยากมาก คันนี้เนื่องจากวิ่งต่างจังหวัดบ่อย เลยเปลี่ยนไปใช้เป็นยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ครับ ได้ครับ ครับ ถังน้ำมันมีขนาด แปดสิบ โอ้ยลืมเปิดโทษที เอาที รถกระโทษ ครับ ถังน้ำมันมีขนาด แปดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงาน สามารถใช้น้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ครับ คนงง เออ คือผมว่าเวลาผมทำงานกันอ่ะ ผมแบ่ง part กัน คือผมมาเป็นผมมาทำข้อมูล ผมหารถ ผมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตากล้องเนี่ย ถ่ายแล้วก็ตัดต่อ แต่ว่าข้อดีของผมก็คือในมุมของผมเนี่ย ตากล้องจะเป็นคนไม่รู้เรื่องรถ พอไม่รู้เรื่องรถปุ๊บเนี่ย ของผมมันจะโดนสกรีนตอนเวลาที่กำลังถ่าย พอถ้าถ้าตากล้องไม่เข้าใจ มันจะไม่ผ่าน มันจะเป็นมุมประมาณนั้น คือเหมือนแบบมึงพูดอะไรมา ฟังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเอาใหม่ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้การสื่อสารเนี่ยมันค่อนข้างง่าย แล้วมันก็มันเข้าใจคนโดยทั่วไป โดยพื้นฐานวิธีการคิดของผมอะผมไม่ได้คิดอะไรแตกต่างจากคนอื่นนะ แต่ผมแค่มีความรู้สึกว่า เวลาผมไปดูรีวิวรถอะผมไม่ชอบไปดูรีวิวรถรีวิวรถที่มาบอกว่าเกียร์มีห้า speed เกียร์ทดของเกียร์เฟืองท้ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมบอกเลยว่าคนใช้งานโดยทั่วไปครับเขาไม่เข้าใจหรอก ผมอาจจะเข้าใจ ผมรู้ว่าอัตราทดเท่าไหร่ระยะชักเท่าไหร่ ผมเข้าใจแต่คนที่อยากรู้เขาไม่ได้อยากรู้หรอก คนก็อยากรู้แค่ว่า ถ้าเวลาขับห้าเกียร์เนี่ย เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่มันชิดมากนะ อย่างเงี้ยเวลาคุณขับเนี่ยคุณจะเล่นรอบหรือคุณจะสนุกกว่า มันจะเป็นมุมประมาณนี้เขาเขาแค่อยากให้เราสรุปออกมาครับ มุมผมไม่ได้ต่างจากคนอื่นเลย ประมาณนั้นแหละ
อื ม แล้วใครอยากเห็นชมหน้าตากล้องของลุงนะครับ <laughs>